สิ่งที่ชัชชาติมี แต่ประยุทธ์ไม่เคยมี คงต้องยินดีร่วมกับคนกรุงเทพที่สุดท้ายแล้ว พลังประชาธิปไตยของประชาชน ก็ทำให้อำนาจของระบบรัฐบาลไม่กล้าเสี่ยง ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ได้รับการประกาศรับรองจากกกต.ให้เป็นผู้ว่ากทมคนที่ สิบเจ็ด อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว จริงๆ ประชาชนกว่า หนึ่งล้านสามแสนคน ให้การยอมรับและเปิดทางให้ด้วยการลงคะแนนไปก่อนแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม การลงคะแนนสะท้อนถึงการตบหน้าการทำรัฐประหารวันเดียวกันนี้ในอดีต และเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการไม่เอาประยุทธ์ด้วย เพราะเชื่อจริงๆหรือว่าคะแนนทั้งหมดเป็นคะแนนชื่นชมชัชชาติล้วนๆ ไม่ได้มีคะแนนที่ไม่เอาคนชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชา จึงเทคะแนนให้ชัชชาติ ความจริงที่ชัดเจนว่ามีทั้งคะแนนชื่นชมและคะแนนไม่เอา จึงกลายเป็นไฟแผดเผาเหล่าคนริษยาให้จิตใจหม่นหมองไม่เป็นสุข จึงพล่านแสดงออกมาอย่างที่เห็นกัน นี่คือสิ่งที่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ ที่สำคัญ การรับมือกับสถานการณ์กดดัน ด้วยแนวคิดเชิงบวก ยิ่งทำให้สังคมให้การยอมรับความเป็นชัชชาติมากยิ่งขึ้น ภาพเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่ชัชชาติมี แต่ประยุทธ์ไม่เคยมี จึงยิ่งชัดเจนมากขึ้นไปอีก ก็อย่างที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์เหน็บเต็มๆว่าประเทศไทยต้องการผู้นำแบบไหน คนคิดบวกกับคนพร้อมบวก ประกาศรายชื่อทีมรองผู้ว่ากทม ทีมที่ปรึกษาออกมา ก็ยิ่งได้รับความชื่นชม ในความหลากหลาย มีแม้แต่คนรุ่นใหม่ในวัย สามสิบสาม ปี ที่มีผลงานต่อสู้เพื่อสังคมอย่างแท้จริง ผิดกับตลอด แปด ปีที่ผ่านมาประกาศรายชื่อออกมา มีแต่กลุ่มคสช กลุ่มเครือญาติ กลุ่มผลประโยชน์นายทุน แล้วก็กลุ่มนักการเมืองที่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอุดมการณ์ ตั้งคนมาเป็นสว ก็อย่างที่เห็นกันทั้งประเทศ ว่าปีหนึ่งมีการลามากกว่า สามร้อย วัน แต่กินเงินเดือนเต็ม นี่คือผลงานของใคร ตั้ง ญาติใคร รู้กันทั้งประเทศ แต่ประยุทธ์เคยที่จะรู้สึกรู้สาหรือคิดแก้ไขทบทวนบ้างหรือไม่ มีแต่สวนกลับว่า ก็แล้วมันผิดกฎหมายหรือไม่ล่ะ แล้วเรื่องจริยธรรม คุณธรรมล่ะ เคยถามจิตสำนึกตัวเองบ้างหรือไม่ ไม่เคยคิดหรือไม่เคยมี ส่วนเรื่องข้อร้องเรียนสองประเด็นที่สังคมเห็นว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะไร้สาระและถูกตีตกไม่นำมาพิจารณาก็น่าจะสะท้อนได้เป็นอย่างดี ว่าจิตใจของใครที่เป็นฝ่ายต้องดิ้นเราเป็นไส้เดือนเหมือนกองขี้เถ้าซ้ำยังทำให้สังคมยิ่งเห็นถึงตัวตนและจิตใจ กับประโยคที่ว่าขอบคุณทุกคำตำหนิคำด่าจะนำทุกถ้อยคำไปปรับปรุงเพื่อตรวจสอบจับผิดผู้ว่ากทมคนใหม่ให้หนักข้อและเข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นระบุกันชัดว่าจะจ้องจับผิดให้หนักข้อและเข้มข้นสังคมรับได้จริงๆหรือแล้วสังคมจะเป็นอย่างไรหากมีผู้คนที่มีจิตใจเป็นอคติแบบนี้ออกมาประกาศหราๆว่าจะหาเรื่องคนทำงานส่วนขั้วอำนาจที่ตอหลดตอแหลทางการเมืองไม่คิดจะตรวจสอบเลยหรืออย่างไร คนแบบนี้มีราคามีคุณค่ากับสังคมหรือไม่คงต้องไปคิดกันเองเพราะลำพังการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ผ่าน เชนจ์ ดอท โอ อาร์ จี ต่อให้มีคนลงชื่อตะเพิดมากกว่า สองแสน คนก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อเถอะสไตล์สมาคมที่มีแต่เลขาธิการขับเคลื่อนนั้นจะไปหวังอะไรมากแต่รูปแบบนี้สังคมไทยก็น่าจะคุ้นๆนะโดยเฉพาะพวกสาวกกปปส ที่ก็รู้จักแต่เลขาธิการเท่านั้นเหมือนกันชัชชาติอาจจะคิดบวกมีเมตตาแต่อยากฝากทีมกฎหมายด้วยว่าบางครั้งการปล่อยให้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมยังคงมีอยู่ไปเรื่อยๆโดยไม่มีการตักเตือนที่เพียงพอก็ทำให้จิตสำนึกไม่เกิดขึ้นนะอย่าลืมเสียล่ะ แล้วสังคมปรองดองที่หวังจะได้เห็นก็จะเกิดขึ้นได้ยากจากความเลอะเทอะไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกคนบางประเภทสมควรได้รับบทเรียนและไม่ควรให้ค่าให้ราคา โดนเข้าแล้วงานนี้ศรีสุวรรณโดนสั่งสอนทนายอนันต์ชัยหอบเอกสารยื่นยุบสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของศรีสุวรรณขีดเส้นสามสิบวันหากไม่เพิกถอนขู่ยื่นกมธ.ปปช.สอบต่อ เมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายอนันต์ชัย ชัยเดชทนายความหอบเอกสารเจ็ดแฟ้มยื่นถึงนายธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองผ่านนายณัชวันเตชะเสนผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการให้เพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคม ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าสมาคมนี้ร้องเรียนอยู่เรื่อยๆ อย่างกรณีของนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากทม.ก็ถูกร้องเรียนตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไปทำงาน และยังดูหมิ่นประชาชนที่เลือกตั้งเข้ามา หนึ่งจุดสามแปด ล้านคน ว่าเป็นไส้เดือนกิ้งกือ มองแล้วทุเรศ ตนใช้เวลารวบรวมข้อมูล แปด เดือน หอบเอกสารการร้องเรียนของนายศรีสุวรรณตั้งแต่ปี หกสอง จนถึงปัจจุบัน จำนวน เจ็ด แฟ้ม สามร้อยห้าสิบสอง เรื่อง แต่ตัดเรื่องที่เกี่ยวกับคดี มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ออก ย้ำว่าอย่าระรานรังแกข้าราชการประจำ ข้าราชการการเมืองและประชาชน เพราะคนที่ถูกร้องเขาเสียหายโดยเฉพาะข้าราชการที่ไม่มีทางสู้ ดังนั้นการที่จะไปร้องใคร ต้องตรวจสอบให้ดีก่อน การกระทำของนายศรีสุวรรณผิดประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง คือการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าความ และการร้องเรียน ผิดวัตถุประสงค์ของสมาคม ที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ตนอยากให้นายศรีสุวรรณฟ้องตนกลับ จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย พร้อมตั้งคำถามว่าสมาคมมีการจัดประชุมคณะกรรมการสามัญประจำปีหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงนายกสมาคมหรือไม่ มีการส่งบัญชีงบดุลให้กับกรมสรรพากรหรือไม่ มีการทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆ เคยประชุมให้คณะกรรมการรับทราบหรือไม่ดังนั้นก่อนที่จะตรวจสอบคนอื่นเคยตรวจสอบสมาคมตนเองว่าขาวสะอาดหรือไม่ แค่นี้ยังไม่ขาวสะอาดแล้วจะไปตรวจสอบคนอื่นได้อย่างไร ผมให้เวลาอธิบดีกรมการปกครอง สามสิบ วัน หากไม่เพิกถอนจะยื่นหนังสือกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร หรือกมธ.ปปช.ให้เรียกเอกสารทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับสมาคมนี้แม้ในทางกฎหมาย ให้เวลาไว้ สิบห้า วันก็ตาม ดังนั้นอธิบดีต้องให้คำตอบจากนี้จะไปยื่นไปถึงกรมสรรพากร ให้ตรวจสอบสมาคม ว่ามีการจัดทำบัญชีงบดุลหรือไม่อย่างไร ผมของจริง ไม่ซีซัว ไม่หิวแสง และไม่ใช่อาศัยจังหวะของนายชัชชาติมาร้องเรียน และวันนี้มาขออธิบดีช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ข้าราชการ ทั้งประจำและการเมือง นำสมาคมนี้ออกไปเสียที อย่าให้มาทำแบบนี้กับประชาชนอีก ทนายอนันต์ชัยกล่าวด้วยว่า ส่วนนายศรีสุวรรณมั่นใจได้อย่างไร ว่าไม่โดนเพิกถอนเพราะตนไม่เคยเห็นอยู่ในสายตา หากไปตั้งสมาคมใหม่ก็ทำได้ เขาเรียกว่าหน้าด้าน ฝากนายศรีสุวรรณ ถ้าจะร้องเรียนใคร ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี เพราะเขาเดือดร้อน ชื่อเสียงข้าราชการน่าสงสาร ทำอะไรต้องเหมือนกับตน เพราะตนทำคดีบนศาล ไม่ใช่บนโซเชียล และสมาคม ต่อต้านสภาวะโลกร้อน ก็ให้พึงสังวรไว้ด้วยต่อไป ตนจะจัดการกับสมาคมนี้ หากมีคนมาร้อง การจดทะเบียนสมาคมมีกรรมการสามคนและไม่มีการเคลื่อนไหวธุรกรรมของสมาคมที่เป็นโล่เป็นพาย มีแต่การไปร้องเรียน ตนจึงตั้งข้อสงสัยว่าการร้องเรียนของสมาคม เพื่อมีผลงานให้ เอ็น จี โอ เห็นในการรับรายได้ นอกจากนี้ยังปรากฏชื่อของดอกเตอร์ทิติมา บุญประเสริฐ เป็นกรรมการและเหรัญญิก แต่เจ้าตัวกลับไม่รู้เรื่อง และทำหนังสือมาชี้แจงตนกับประธานกมธ.ปปช.แล้วว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นทั้งสิ้น เพิ่งทราบว่าเป็นกรรมการ และเหรัญญิกก็วันนี้ ทนายอนันต์ชัยกล่าว